แมวมองคอร์เนอร์
อ้าวได้แล้วครับ ว่าแต่ว่าน้องวันนี้น้องมิ้นมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาเป็นแขกรับเชิญในรายการนะคะ
อ๋อรายการที่มีพี่ตุ๊กกี้พี่หนุ่มกรรชัยพี่จิ๊บปกฉัตรพี่โกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เขามาทานกาแฟแล้วเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองครับเห็นทีมงานบอกว่าจะรีบถ่ายแล้วน้องมิ้นไม่รีบไปเหรอครับ
เดี๋ยวทานกาแฟเสร็จก็ตามไปนะคะ
อ๋อโอเคครับ เราสบายขาดอะไรสั่งเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลืมกาแฟพี่ใช่ไหม
อ้าว พี่ขอโทษจริง
โอ้อะไรของเอเนี่ย
ลืมจริงๆเนี่ย
เร็วๆเลยเขาจะถ่ายแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
พี่ตุ๊กกี้สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องมิ้น
ลืมได้ไงวะเนี่ย
แล้วหนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ข้างในเขาจะล้วงลับแล้วช่วงนี้ล้วงลับแล้วหนูไม่ไปเตรียมตัวเหรอคะ
คือพี่ตุ๊กกี้ ไม่อยากไปแล้วพี่ไม่อยากถ่ายไม่ไหวกลัวพี่
อย่าบอกนะว่ากลัวพวกพี่ล้วงความลับอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่
อะไร
มิ้นเขาบอกว่าไอ้เรื่องความลับนี่คือไม่เครียดนะพี่แต่พูดจริงๆว่าหนูกลัวถ้าเกิดว่าโกหกแล้วเขาไป ลากหนูไปนอนบนเครื่องทรมานหนูไม่ไหวจริง้
โอ ยพูดถึงเรื่องเก้าอี้จับเท็จใช่ไหม ไม่ต้องกลัวต่อให้โกหกพูดเท็จถ้าพูดความจริง ไม่โดนแน่ๆพี่ไปนั่งมาแล้วแล้วทำโทษตับแตกอ่ะ ไม่อันตราย
โอ้โห
ขำๆง่ายๆเลย
ไม่อันตรายเหรอพี่
ไม่อันตรายไม่เจ็บไม่โอ๊ยง่ายๆเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอะไรเหรอพี่ เครื่องทรมานทั้งนั้น
ไม่ทรมานแป๊บหนึ่งนิดเดียว กินไหมพี่
ได้แล้วได้แล้วแหมเร่งจังเลยเมื่อกี้อะไรได้ยินเครื่องทรมานใช่เครื่องทรมานที่เขามาฝากไว้ที่ร้านแล้วป่ะพี่
อยู่ไหนอะไหนอะ
นี่เนี่ย
ยังไงอะ
เขาเอามาฝากบอกว่าให้ดูแลให้ด้วย
อุ้ย
น่าจะใช่อยู่แหละนี่
อุ้ย
นี่อะใช่เลยถ้ามีตะปูเนี่ยใช่ชัวร์
ตับแตกอะไอ้นี้ตับแตกนี่แหละตับแตกนี่เลย
ใช่ป่ะ
ตะปู
โอ้ยอย่าบอกว่ากลัว
กลัวสิ
ไม่ต้องกลัวเนี่ยตะปูเนี่ย เขาลบคมหมดแล้ว
อ๋อ
ลบคมหมดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่คมไม่เข้าไม่ทะลุไม่แทง
เอางี้เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ผมสาธิตให้ดีกว่าเพราะผมเคยดูต่างชาติเขาเล่นกันมา พี่ตุ๊กกี้นอนใช่ไหม ปึ๊บ แล้วผมก็ต้องเอาอิฐวางบนตัว
น้องมิ้นเขาไม่เห็นภาพหรอกตรงเนี้ยพี่เดี๋ยวพี่จัดการสาธิตให้มิ้นเห็นภาพเลย
พี่ตุ๊กกี้จะนอนบนนี้เหรอ
พี่นอนลงไปแล้วเอก็จัดการทุบเหมือนที่เขาเคยทุบกันเลยบอกตรงเดี๋ยวพี่จัดการ
ใช่ใช่เอาอิฐวางปุ๊บ
แล้วต้องอีกวางท้องเนี่ย
เอาเลยพี่นอนเลยไม่นอนพี่นอน
ใช่ครับ เอาค้อนปอนทุบ
ไม่เจ็บ
เอา
อิฐแตกโบ๊ะ
แล้วแต่พี่อะ
ตัวไม่เป็นไรเลย
มา
พร้อมนะพี่กี้นะ
พร้อมพร้อมได้เลยได้เลย
ไม่เจ็บนะพี่นะ
วางไปเปิด
ไม่เจ็บนะพี่
ไม่เจ็บแต่ว่าหนักไม่เจ็บแต่พี่ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอานะพร้อมนะพี่กี้นะ
รับเลยรับเลย
1 2 3
สอง
เป็นไงพี่
สบาย
ไหวเปล่า
สบาย
สบาย
เป็นไงล่ะสบายเห็นภาพมันเห็น
ของนี้เรามีการฝึกซ้อมกันมาแล้วครับ
พี่ไม่เจ็บจริงๆนะพี่
ไม่เจ็บเลยค่ะสบายมากเอเอาอิดออก
ไม่เจ็บแต่หนักใช่ไหม
หนักไม่เจ็บแต่หนัก
ไหวไหมไหวไหม
พี่ลุกดีๆเนี่ย
ลูกกี้
อะไร
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ขำๆได้อีกหลายชั้น
สงสัยที่ยังชาอยู่อะ
มิดแล้วพี่
ขำบ้าตะปูติดเป็นแผงเลยนะมีที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
อยู่นี่โอ้โห
เฮ้ยมีอะไรนะ
อยู่ข้างหลัง มึงเจ็บไหมเรา
ทุบแล้วเลย
เอ้า
เอาดิ
โอ้โห ไม่กล้าออกเรื่องพุ่ง
เริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว
ทำไงดีอะ
ช่วยกันนะหนูไปแล้วพี่
พี่
เริ่มเจ็บแล้ว
ผมไม่กล้าออกก็เรื่องพุ่งไปแล้วพี่เลือดหมดตัวทำไงอะ พี่ ช่วยกัน